ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับผมจ่าชาติเมืองขอนแก่นครับ ถ้าพี่น้องต้องการที่จะรับทราบข้อมูลความจริงครับเข้าร่วมกิจกรรมโครงการเมา ครับพรรคประชาธิปัตย์ครับ ท่านสิได้รู้ทราบถึงข้อเท็จจริงข้อมูลและปัญหาทั้งหลายเพื่อนำต่อไปขยายผลให้พี่น้องเฮารับทราบต่อๆกันไป จากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปดจากแปดเป็นสิบหก โครงการนี้ดีครับถ้าพี่น้องเข้าร่วมกิจกรรมต้องการหรือสนใจ ต้องการข้อมูลข้อเท็จจริงกับ พรรคประชาธิปัตย์และข้อเท็จจริงที่เกิดกับบ้านกับเมืองอย่าลืมครับสมัครเข้าเป็นสมาชิกโครงการเมาหรือเข้ารับการอบรมโครงการเมากับ พรรคประชาธิปัตย์ครับได้รับผลประโยชน์และยั่งผลประโยชน์ให้เกิดกับส่วนร่วมอีก มากมายมหาศาลตรงนี้รวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว อยู่ที่ท่านจะมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมเพื่อประชาธิปไตยและประเทศไทยของเราครับด้วยความปรารถนาดีจากจ่าชาติเมืองขอนแก่นครับ